สวัสดีค่ะทุกคน เปิดคลิปขึ้นมากับควันขโมงโฉงเฉงเลยเนาะ มื้อนี้สิทอดปลาช่อนทะเลแห้ง หรือบางที่ก็เอิ้นปลาหัวตัดค่ะ ปลาแห้งหัวตัด น้ำมันร้อนๆนี่ทอดแป๊บเดียวค่ะ ทอดโดนเดี๋ยวสิขมเนาะ สังเกตว่าให้เหลืองออกจักหน่อยนี่ก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ มื้อนี้สิทอดกินกับส้มตำ บ่รู้ว่าบ้านใดมักคือบ้านเราบ่เนาะ มักสั่งอาหารทะเลแห้งมากินค่ะ บ่ว่าจะเป็นปลาหมึกหรือว่าปลาช่อนทะเลแห้ง เอามาทอดมั่งเอามาย่างมั่งเนาะ นี่ค่ะทอดเสร็จแล้ว หน้าตาน่ากินน่ากินต่อด้วยตำส้มตำค่ะ สำหรับแม่ครัวที่ตำส้มตำมื้อนี้ก็เป็นสาวกาฬสินธุ์คนงามคือเก่าเนาะ ตำใส่พริกสดค่ะ เป็นตำปลาร้า แล้วก็ใส่กระถิน แซ่บๆ คิดว่าหลายๆคนก็สิมักคือเราสองคนนี่ล่ะ พ้อหน้ากันนี่ต้องกินส้มตำค่ะ สำหรับสูตรตำส้มตำนี่ก็มีหลากหลาย ไผมักแบบใดก็จัดไปตามที่เจ้าของมักเลยค่ะ ตักใส่ถ้วนๆเป็นน้ำตาลเลยพี่น้อง แล้วก็ผงนัวค่ะ ปลาร้า น้ำปลา ไผมักรสแบบใดก็จัดให้ถูกใจเจ้าของเนาะค่ะ
ยืนเบิ่งมันคือน้ำ
ตามด้วยบักนาว ช่วงนี้บักนาวกำลังราคาสูงค่ะ
พยายามว่าสิเลี้ยงเข้มเลย
หน่วยห้าบาทนี่ก็บ่ค่อยใหญ่ปานใด
ไม่หลายแต่ก็น้ำดีเนาะ ลูกมาสองขายก็ซื้อ
หั่นบักนาวเสร็จก็เอามะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ
นี่มันทุ่มก็บ่เอาเด้อล่ะสู
มะเขือเทศจะให้รสเปรี้ยวแล้วก็รสหวาน อมเปรี้ยวอมหวาน
ข้าวหมองมันลอยไปตัวก่อน ดูประมาณ
ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
ดูประมาณ
ช่วงนี้หน้าฝนมะเขือเทศก็งามงามพี่น้อง หน่วยแดงอ่องตองเหลี่ยมมองๆอยู่ค่ะ หลังจากนั้นก็ตำให้เครื่องปรุงเข้ากันดีค่ะ ยั่วยั่ว แล้วก็ชิมเบิ่ง แซ่บถึกใจแล้วก็เอาเส้นมะละกอใส่ลงไปค่ะ มื้อนี้บักหุ่งเหิมเด้อพี่น้อง เกือบจะเหิมค่ะ เหลืองปนขาว ยั่วใส่กัน คนเล่คนเล่ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ มื้อนี้มีแนวเอพี่น้อง แนวเอส้มตำ กระถินน้อยบ้านเฮาเนาะ โรยเม็ดลงไป ชิมอีกรอบ ตำไปชิมไปค่ะ ขาดเค็มจะเติมปลาร้าเล็กน้อยเนาะ
ไม่ใส่ไปเลยนะ
เติมกระถินน้อยลงไปค่ะ ปลากระเสกบ้านเฮา ให้ถ้วยเมื่อกี้สิบบาทเด้อพี่น้อง แกะแล้วก็ถือว่าหลายเติบ ถูกใจคนมักกินเลยค่ะ ตำใส่กันเลย สิได้ตักกินง่ายๆ เสร็จแล้วพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากกินนำ มื้อนี้มีข้าวเหนียวส้มตำแล้วก็ปลาช่อนทะเลทอด กรอบๆหอมๆเลยค่ะ กินกับส้มตำ เข้ากัน เข้ากัน ท้ายคลิปขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ